หุ้นเฮฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับ ประจำวันนี้ครับ เดือนตุลาคมแล้ววันที่หนึ่งเดือนสิบสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับผมผ่านไปเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับเรียนที่ผันผวนกันสุดๆสำหรับเดือนกันยายนนะฮะอันนี้เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้วครับคุณผู้ชมครับ เป็นปีงบประมาณใหม่นะฮะของทั้งไทยนะฮะรวมไปถึงสหรัฐด้วยหรือเปล่า <laughs> แต่สหรัฐตอนนี้ฮะกำลังกดดันอย่างมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าท้ายที่สุดนะฮะไม่สามารถที่จะผ่านกฎหมายใช้งบประมาณฉุกเฉินครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยสหรัฐกำลังปั่นป่วนอยู่ในประเทศนะคุณผู้ชมนะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาว่าหน่วยงานภาครัฐบาลของเขาเนี่ยบางส่วนอาจจำเป็นที่จะต้องปิดครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสหรัฐกันทั้งเรื่องเลยครับคุณผู้ชมครับเออ
ผิดอย่างนี้ไม่ใช่เรา
เฮ้ยมาแล้วนี่ไง
Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแห่งแรกของประเทศไทย
สวัสดีครับ โอ้ย
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์โยน
วันนี้ผมมาพร้อมกับเรื่องทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขนเยอะ
จารย์
ครับ
จารย์จารย์จะมาพูดเรื่องเพศทำไม
ไม่ใช่เรื่องเพศนะครับ
ไม่เกี่ยว อะไร
ปัญหาเพดานหนี้สหรัฐเนี่ยครับ
อะไรใหญ่ใหญ่ใหญ่ไง
เรื่องมันใหญ่ไหมครับ
เออโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ยาววะยาววะ
เอ อ เรื่องมันยาวมันเป็นมหากาพย์ไหมครับ
เออใช่ใช่แล้วคนเยอะ
เอ อ เงินมันขนออกไปนอกประเทศกันเยอะไหมครับ
เออรอดไปนะ
นี่ยังไม่บอกถึงเรื่องดำด้วยนะครับ
อาจารย์ ยังไงครับดำยังไงครับ
อ่าโอบามาดำไหมครับ
โอ้ยปล่อยเขาเถอะ
ใหญ่ยาวขนเยอะดำด้วยนะครับ
จารย์พอแล้วเดี๋ยวคนอื่นคิดเป็นรายการอื่นจริงๆเลยเนี่ย
เนี่ย คือตอนนี้นะครับ
เออ
ข่าวฮอตที่จะหนีกันไปไม่ได้ยักษ์ใหญ่อย่างพี่เบิ้มอย่างสหรัฐนี่นะครับ
ครับ
กำลังประสบปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
อ่าใช่ฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังดูเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะครับคือตอนนี้เนี่ยสหรัฐถ้าถามว่ามีตังค์ใช้ไหม
โอ้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่ามีรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนะครับ
เออคือเขาก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเอาหนี้มาสร้างประเทศมาโดยตลอดแล้วครับคุณผู้ชมครับอ่า
นั่นแหละครับ สาเหตุมันเพราะอะไรนะครับหลายคนอาจจะสงสัยเพราะอย่างสหรัฐเนี่ยนะครับ
อ่ายังไงฮะ อ่า
พิมพ์แบงก์เองได้นะครับ
อ๋อก็เลยกู้หนี้ยืมสินได้ตลอดอ่าพิมพ์แบงค์เองเองได้ครับ
เอ อ สาเหตุนะครับทั่วโลกเนี่ยต้องใช้ดอลลาร์เป็นเงินทุนสำรอง
อ่ายังไง อ๋อ
นั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นสหรัฐจึงเป็นประเทศเดียวที่สามารถพิมพ์แบงก์ดอลลาร์ได้อ๋อเพราะว่าทั่วโลกเขานับถือเชื่อถือแล้วเอาไปเป็นทุนสำรองอ่ะแล้วยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
อื ม ครับ ถูกต้องนะครับ คือในมาตรการการคลังเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเขาจะใช้จ่ายอะไรเนี่ยนะครับกฎหมายต้องกำหนดเพดานหนี้ไว้นะครับ
เอาเพื่อทำให้โลกเขาเชื่อถือก็จะมีกฎหมายกำหนดเพดานหนี้สาธารณะไว้ครับอเมริกันจะได้ไม่ปั๊มเงินหรือใช้เงินมือเติบ
เอ อ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ ซึ่งสหรัฐเนี่ยก็เพิ่มมาโดยตลอดนะครับ
อ่า
ล่าสุดเนี่ยหนี้ถึง สิ หกจุดล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
โอ้โห สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยอ่า
เป็นเงินไทยก็ประมาณห้าร้อยเอ็ดล้านล้านบาทนะครับ
โอ้โห
จีดี พี ไทยอยู่ที่สิบล้านล้านบาทนะครับ
อ่า อ่า
ประมาณห้าสิบเท่าของ
เอ้า
จี ดี พี ไทยนะครับ
นี่สหรัฐครับคุณผู้ชมครับเอาจริงๆครับแต่ประเทศเขาใหญ่อ่ะอ่าทีนี้อาจารย์อาจารย์จะมาเล่าเรื่องราวของสหรัฐให้ฟังเลยใช่ไหม
เอ อ อ่าอ่า ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ
เล่าให้มา ทั้งหมดเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นเขา
ตั้งแต่ต้นกลางท้าย
เออเนี่ยใหญ่ยาวอ่าใหญ่ยาวจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
ไล่หมดเลยครับ เข้าใจไม่เข้าใจอีกเรื่องนะครับ ไปดูสาเหตุก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเพิ่มเพดานหนี้นะครับ
ใช่ธรรมศาสตร์แล้วต้องเพิ่มเพดานนี่
อ่าสหรัฐเนี่ยคือเอาเงินไปใช้ด้านการคลังมาแล้วนะครับตอนนี้ใช้เต็มวงเงินตลอดนะครับ
ก็ <laughs> ครับผมเออ
เออการเพิ่มเพดานเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้โลกเนี่ยมั่นใจว่าสหรัฐเนี่ยจะไม่ผิดนัดชำระหนี้ได้นะครับ
อ๋อ คือทั่วโลกเขาก็จับตาดูอยู่ซึ่งเพดานหนี้ของสหรัฐนี่จะเต็มใน
เออ ถูกต้อง
ประมาณสักกลางเดือน
กลางเดือนตุลานะครับ
กลางเดือนตุลาคมนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะ
แต่ละประเทศเนี่ยนะครับถือพันธบัตรสหรัฐไว้ในมือเป็นทุนสำรองเยอะแยะนะครับ
อ่ะ <laughs> ใช่จ้ะ
เออถ้าผิดนัดชำระจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อาจารย์ตายสิจ๊ะ
อ่าตายนะครับประเด็นนะครับ
<laughs> ครับ
รัฐสภาสหรัฐเนี่ยจะผ่านการเพิ่มเพดานหนี้เนี่ยได้หรือไม่นะครับ
อ่าต้องดูกันครับคุณผู้ชมครับอ่าท้ายที่สุดแล้วมันต้องผ่านการเพิ่มเพดานหนี้แต่ว่ามันมีอะไรที่มัน เขาบอกการเมืองของสหรัฐอาจารย์เป็นไรเนี่ย
ยกแรกนะครับ
<laughs> จ้ะ
ยกแรกนะครับ
อ่า
เรื่องของงบประมาณฉุกเฉินนะครับ
อ๋อคือที่ผ่านมาคือสหรัฐก็ไม่มีเงินใช้ครับคุณผู้ชมครับก็
ถูกต้องนะครับ ก็เลยต้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
ของงบประมาณฉุกเฉินครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคือกฎหมายเขากำหนดไว้ว่าอ่ะตรงนี้เนี่ยมันมีเงินประมาณนี้นะจบตรงนี้นะแล้วถ้าเกิดว่าจะทำใหม่เนี่ยอ่าพวกนี้เนี่ยก็จะต้องของงบประมาณฉุกเฉินเพิ่ม
อ่า อืม ถูกต้องนะครับ
ของงบประมาณเพิ่มขึ้นอ่า
ถูกต้องนะครับ
อ่าแล้วตอนนี้ยังไงต่อ
คืออย่างนี้ครับมันไม่สามารถมันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ
ครับเอายังไง
คือมันไม่ผ่านได้นะครับตอนแรกทั้งสองพรรคเนี่ยมันขัดแย้งกันอยู่นะครับมันก็เลยไม่ผ่าน
อ่า คือเออ
อีทางด้านเดโมแครตนะครับ
ครับ
ครองเสียงในวุฒิสภาหรือว่าสภาสูงนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าส่วนรีพับลิกันนะครับครองเสียงในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นสภาล่างนะครับ
อ่า อ่าเดโมแครตก็คือในฝ่ายของบริหารก็คือฝั่งของคุณโอบามานะฮะรีพับลิกันก็ฝ่ายค้านอะว่ากันอย่างนี้ง่ายๆครับ
เออ ถูกต้องนะครับ โอ้ฝ่ายค้านนั่นแหละครับ ประเด็นของงบฉุกเฉินไม่ผ่านเนี่ยนะครับเพราะว่าอีสภาล่างเนี่ยนะครับ
อ่า
เล่นเรื่องโอบามา health care
อ๋อเออใช่
ที่โอบามาหาเสียงไว้เนี่ยครับ เลื่อนออกไปนะครับเออ
ใช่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 
ดันแปรยติสำเร็จด้วยนะครับ
ใช่คือ
โอบามาเสียหน้าไปเลยนะครับ
ใช่คือไอ้นี้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วงที่เขากำลังดูเรื่องของงบประมาณเหล่านี้กันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับฉุกเฉินนะก็วุฒิสภาก็บอกว่าอ่ะควรที่จะเพิ่มงบประมาณฉุกเฉินนะครับแต่พอไปถึง
อืม
ทางด้านของสภาล่างของเขาสภาผู้แทนราษฎรเขาบอกออกมาครับว่า
อืม
ก็ได้แต่ว่าฉันตัดเลื่อนตัวของโอบามา healthcare ออกไป
ถูกต้อง
นะฮะนโยบายหาเสียงของโอบามานะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเขาลุ้นกันว่า
เออ ถูกต้อง
วุฒิสภาซึ่งเป็นฝั่งของโอบามาจะว่าอย่างไร
สภาสูงก็ไม่ยอมผ่านร่างนะครับ
ไม่ยอมครับท้ายที่สุดครับมันเลยถึงเกิดเหตุการณ์คำว่า government shutdown ขึ้นมา
Government shutdown shutdown shut up นั่นแหละครับ
<laughs> จะตกใจทำไมเนี่ยอ่ะ
ไอ้คำว่า government shutdown เปรียบเทียบง่ายๆก็คือปิดหน่วยงานภาครัฐบางแห่งเรื่องของเรื่องถังแตกครับไม่มีตังจ่าย
อ่า อ่า อ่าใช่ครับคุณผู้ชมครับ
ลดรายจ่ายด้วย
ใช่ครับทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องดูกันครับว่าเอ๊ะปิดอะไรไปบ้างเนี่ย
พวกอาบอบนวดพวกสถานบริการฮะ
เดี๋ยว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  government
อ๋อ government
shutdown ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ที่อาจารย์ไป shutdown ไม่ใช่
อ๋อ พวกอะไรที่มันเกี่ยวกับรัฐบาลทั้งหลายนะครับเพื่อลดงบประมาณรายจ่ายลงนะครับ
เออ ข่าวข่าวข่าวอ่า
เออ ตรงนี้ประเด็นที่ต้องน่าจับตานะครับ
เออ
ปิดตรงเนี้ยจะชั่วคราวหรือว่าค้างคืนนะครับ นานแค่ไหนนะครับ
เออ
ส่งผลกระทบต่อ จี ดี พี อย่างไรนะครับ
จริงครับคุณผู้ชมครับเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองกันนะฮะ
ทั่วโลกนะครับทั่วโลก
อ่ะที่
จับตากันเลยนะครับว่าจะเอายังไง
ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเฮ้ยแล้วทั่วโลกเขาว่ากันอย่างไร
อืม
สิ่งสำคัญครับโอบามาอาจจะยอมให้ปิดก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งสำคัญอันนี้คือแบบยกแรกจิ๊บจอยไม่ได้ทำอะไรไอ้ถึงปิดหน่วยงานเนี่ยมันปิดชั่วคราวเดี๋ยวอาจจะเปิดใหม่ได้ถ้ามีเงินใส่เข้ามา
ถูกต้องถูกต้องนะครับ อืม เออ
ประเด็นก็คือว่าเขากำลังที่จะเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะประมาณสักกลางเดือนนี้อยู่ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าได้ก็เลิงล่าผ่านก็เปิดลั่นลากันต่อนะครับ
อ่า อ่าใช่ครับคุณผู้ชมครับทีนี้เนี่ยยกแรกมันจบไปแล้วฮะ
ยกแรกนี่แค่ผลกระทบในสหรัฐนะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่า ไปดูยกสุดท้ายนะครับ
ยกที่สองเป็นยกสุดท้ายด้วย
จับตาดูดีๆอันนี้สำคัญมากนะครับ
นั่นก็คือ
สำคัญมันเป็นจุดวัดใจของประเทศสหรัฐนะครับ
อ่า
แล้วเป็นจุดวัดใจของโลกเช่นเดียวกันนะครับ
อ่า
หน้าตาของสหรัฐอยู่ตรงนี้นะครับ
นั่นก็คือการเพิ่มเพดานหนี้
เพดานเพิ่มเนี่ยจะเพิ่มได้ไหมนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
โอบามาเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยแกแข็งกร้าวมาโดยตลอดนะครับ
อ่า
นักวิเคราะห์หลายท่านนะครับ
เออ
มองเลยนะครับว่ามันจะผ่านได้นะครับเพดานหนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่มองครับอืม
เพราะไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นการผิดนัดชำระหนี้จะเกิดขึ้นและจะส่งผลกระทบกับทั่วโลกนะครับ
อ่า ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับอเมริกาจะยอมเสียหน้าหรือไม่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่ผ่านอืม
ว่ากันว่า ว่ากันว่าเงินในมือของสหรัฐเนี่ยที่มีอยู่จริงๆเนี่ย
เออ อืม
สามหมื่นล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ
ตอนนี้เหรอ
น้อยกว่าบัฟเฟตต์อีกครับ
<laughs> เออจริงใช่ใช่คือตอนนี้เหรอก่อนที่จะเพิ่มเพดานหนี้นะตอนนี้เหลือแค่สามหมื่นล้านเองเหรอ
ถังเริ่มน้อยนะครับ
กระจอกมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสหรัฐต้องดันผ่านให้ได้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับงานนี้ต้องวัดใจกันทีเดียว
เออ อ่า อืม
รีพับลิกันก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ว่าจะยอมให้ผ่านหรือเปล่าต้องคอยจับตาดูดีๆเดิมพันด้วยประเทศของตัวเองนะครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับต้องดูฮะอืมยังไงฮะ
ปัจจุบัน โอบามาเนี่ยเพิ่มมุมมองของรายได้สู่รัฐแล้วตอนนี้
อ่า
เราตอนมาผ่านมาโดยตลอดเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่รีดภาษี
อ่าอ่าอ่า
ที่โอบามาในส่วนของ
อ่าอ่า
เดโมแครตเนี่ยทำมาโดยตลอด
คืออย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยมันก็ยังมีแบบปมขัดแย้งกันอยู่นะฮะปมขัดแย้งก็คือว่าโอบามาเขาบอกว่าอะไรนะต้องเพิ่มรายได้
ถูกต้อง กระตุ้นเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจต้องเพิ่มรายได้ทั้ง
เออ รีดภาษีมา
อ่าก็จะรีดได้ก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ทางด้านของรีพับลิกันเขาบอกว่า
เออ ลดค่าใช้จ่ายก่อน
ลดมาก่อน health คง healthcare ไม่ต้องไปทำ
เออแล้วถึงจะให้เพิ่มเพดานหนี้นะผ่าน
health คง healthcare ไม่ต้องไปทำอะไรเงี้ยเออเขาเขาว่ากันอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถกเถียงกันมาทีนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของเพดานหนี้สาธารณะของสหรัฐจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกเพิ่มมาโดยตลอดตั้งแต่อุ้ยที่เพิ่มมาเยอะๆตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดศูนย์
อืม อืม อ่า อ่า อยากจะให้ดูตัวอย่าง
อ่านะครับนี่ไง
นี่นะครับ
นะฮะคุณผู้ชมเห็นไหม
สิบเจ็ดครั้งในยุคของประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนกับจอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้พ่อ
อ่าใช่ฮะ
ซัดไปสิบเจ็ดครั้งด้านล่างนี่
โอ้โหแต่ว่าเวลาเขาเพิ่มคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่ามันเพิ่มทีละนิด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 อ่าใช่ครับ
นั่นนั่นทีละนิดทีละนิดเป็นขั้นนี่นะครับ
อ่าเห็นป่ะดูขั้นสีดำนะอ่ะเชิญนะ
เออหลังจากนั้นสี่ครั้งในยุคของประธานาธิบดีบิลคลินตัน
นะครับสีฟ้าๆเนี่ยครับเพิ่มไปทั้งหมดสี่ครั้งครับคุณผู้ชมครับอ่านะฮะ
เออ และอีกเจ็ดครั้งในยุคของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชผู้ลูก
เพิ่มเพิ่มได้ครับคุณผู้ชมครับแต่เพิ่มซะชันขนาดนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
อืมเอาซะเป็นเพดานขึ้นไปเชียว และสี่ครั้งในยุคของประธานาธิบดีโอบามาชน ceiling แล้ว
ชัน ชันกว่าบุชอีก
เออ
เห็นไหม
จะเพิ่มกันไปไหน
เห็นไหมมันเพิ่มกันขนาดนี้
สูงกันเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ห้าว่าจะเพิ่มได้หรือเปล่าเขากำลังตรวจสอบดูอย่างนี้ฮะ
เออ รีพับลิกรีพับลิกก็เลยบอกว่าลดค่าใช้จ่ายลงมาก่อน
เออนะ
เพิ่มจะได้เพิ่มเพดานหนี้ได้ต
เอ้อเนี่ย
องมีวินัยนิดนึง
อ่าได้รู้เรื่องเลยครับ
คำถาม
ครับ
ถ้าสหรัฐไม่สามารถเพิ่มเพดานหนี้อะไรจะเกิดขึ้น
เออคือเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนตอนนี้หลายฝ่ายเชื่อว่าจะเพิ่มเพดานหนี้ได้เพราะว่าสหรัฐไม่ยอมเสียหน้าหรอกนะฮะเพราะว่าโอบามาพอเพิ่มเพดานหนี้เสร็จปุ๊บแล้วพวกไอ้
อืม
government shutdown อาบอบนวดที่เคยปิดอยู่
เออเปิดกันมาเลิงล่าเฮ้
กลับมาเปิดได้ <laughs> กลับมา
ไปเมื่อไหร่วะ
ไม่มี
เอออย่างนี้
ไม่มีนะฮะแต่ก็จะเปิดขึ้นมาได้เพราะมีเงินเข้ามาแล้วไงคุณผู้ชมทีนี้ก็ตลาดลองคิดในแง่ลบมากๆลบมากๆบอกว่า
ครับ อืม อ่ะ สุดขั้ว
สมมติไม่มีไม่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 สามารถผ่านได้อ่ายังไงฮะ
อ่า เพดานไม่ผ่านจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าฮะ
ความน่าเชื่อถือมันก็จะลดลงเหมือนเคยโดนปรับลด เอส แอนด์ พี ปรับลดขั้น
โอ้โหความน่าเชื่อถือมันลดลงเลยครับคุณผู้ชมครับทั่วโลกก็ตกใจ
ความน่าเชื่อถือลงมาแล้ว เออ ที่น่าเป็นห่วง
ครับ
ดอลลาร์อาจถูกถล่มเทขายออกมา
เออเอออ่าใช่เพราะว่าคนเขามองว่าดอลลาร์ไร้ค่าแล้วดิอ่าเพราะว่า
ถูกต้องเป็นขยะไปแล้ว
เอาค่าเงินของเขา
ขาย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 
ก็รัฐบาลของเขาทำไม่ดีเพราะฉะนั้นค่าเงินของเขาก็ด้อยค่าเป็นเรื่องปกติครับคุณผู้ชมครับ
แต่มีทางออกอย่าลืมว่าโอบามามีประกาศสิทธิ์ไม้เด็ดอยู่
โอ้โหใช่มีอำนาจอยู่ในมือประธาน
ถูกต้องถูกต้อง
ประธานาธิบดีสหรัฐมีอำนาจอยู่ในมือครับ
ถูกต้องมีอำนาจเฮียๆเลยอันนี้
ยังไงฮะ
อาจจะใช้อำนาจรัฐในการประกาศปั๊มเงินด้วยตัวเอ
โอ้โหไป
ง
ไปขนาดนั้นเลยนะคุณ
โดยไม่ต้องพึ่งเฟดพี่น้อง
เออเออใช่เพราะปกติเป็ดเป็นคนปั๊มเงินให้นะอ่านะคะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปนะอันนี้เราคิดแบบว่ามุมมองที่มันเลวร้ายสุดนะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะผ่านเอาว่าว่าว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับมันก็ต้องมีแรงกันประมาณนี้ฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือภาพรวมนะฮะมาดูบล.โกเบกนิดนึงอาจารย์ไหนๆมันจะผ่านเรื่องพูดเรื่องของปั๊มเงินอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยก็ต้องพูดถึงแบงค์นะฮะ
อันนี้จะคอยจับตาดู ต้อง ครับ อืม เอ้าพูดถึงแบงก์กันหน่อยเป็นไงบ้างครับ
บล.โกเบกบอกว่า เค-แบงค์ เป็นหุ้นที่น่าสนใจอ้าวว่ากันไปครับคุณผู้ชมครับให้มาทุกวันอะนะเขาบอกว่ามีความโดดเด่นในสินเชื่อสัดส่วนสินเชื่อด้วยคุณภาพต่อสินเชื่อรวมต่ำที่สุดในแบงก์ขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทครับต่อหุ้นนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะว่ากันไปฮะและถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม
ว้า บ้า อืม อืม
เวลาสหรัฐปั๊มเงินขึ้นมาแบบนี้อาจารย์ก็ถือว่าเขามีหนี้ค่อนข้างเยอะ
ข้อแนะนำ ผมแนะนำเลยทำอย่างเดียวอย่าให้ชีวิตติดหนี้
ว่า ชีวิตนี่คุณผู้ชมแต่ชีวิตนี่อเมริกาดูสบายจังเนาะชีวิตนี่ในไทยนี่มันแย่แย่มันแปลกกันตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับลากันไปก่อนนะจ้าสวัสดีครับ